สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาใหม่อีกแล้ว แล้วก็ รวมไปถึงคันที่ขายไปแล้วก็จะไม่อยู่ในนี้แล้วนะครับ มาฟังเสียง ว่าแต่ละคันเนี่ยเดิมแค่ไหนนะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วย RGV มาฟังเสียงซิว่ารถเดิมเสียงมันเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนคันสตาร์ทใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วก็เปลี่ยนซีลโช้คหน้าใหม่เรียบร้อย ฟังเสียงกันเลยพี่น้อง สุดยอดเสียงโคตรเพราะเครื่องโคตรเงียบเลยคันนี้ใครสนใจเอาไปเลยฮะ 15,000 บาทเท่านั้น มาดูมาดูมาดู นี่นะครับ RGV 150 นะครับ Suzuki RGV 15,000 บาท เอกสารครบ ภาษี ปี 66 สนใจทักได้นะครับ 15,000 บาทขายขาดทุนมี FC ถามมาว่าขาดทุนแล้วจะขายทำไม ก็อยากจะขายครับ เพราะว่าต้องเอาเงินมาทำทุนนะฮะ แค่นี้เองครับ ไม่มีเหตุผลอื่นนะครับ เก็บไว้เพื่อ <laughs> จะเก็บไว้เพื่ออะไร ขายขาดทุนได้ก็ต้องขายนะครับ มันก็มีได้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับ ขอบคุณที่เม้มมานะครับ ถามว่าขายขาดทุนแล้วจะขายทำไม ก็ขายเอามาทำทุนนี่แหละครับ ถ้าไม่ขายแล้วจะเอาที่ไหนมาซื้อรถล่ะครับ นี่สนใจทักได้นะครับ RGV รถเดิมๆ ภาษีปี 66 นะฮะ ทักได้เลย มาดู Victor เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ล่าสุดเลยที่ไปลากมานะครับ สุดยอดเลยรถ บิวมาแล้วจอดทิ้งมาเกือบ 2 ปี เครื่องเงียบกิ๊บเลย เป็น Victor เป็นรถจดทะเบียนปี 35 นะครับ เอกสารครบภาษีขาดเกิน เดี๋ยวต้องมาไล่เก็บงานอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ ตัวไม้ความเร็วไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า ยังไม่ได้ไปลองขี่ ระบบไฟไฟหน้าติดนะฮะไฟหน้าติด ไฟเลี้ยวติด เดี๋ยวให้ดู แบตมันอ่อนนะครับ เห็นไหมแบตมันอ่อนนะครับ เดี๋ยวต้องมาไล่เก็บงาน แต่เครื่องโคตรเงียบเลย รถคันนี้บิ้วมาแล้วนะครับ ข้อดีของมันคือโครงสวยมาก สวิงอาร์มสวยมาก ล้อสวยมาก เปลี่ยนยางในเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยิงทรายมาเรียบร้อยแล้ว ฝาข้างเครื่องตัวนี้เป็น Victor ปี 35 ตัวใบพัดนะครับ มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำที่ทำมาเรียบร้อยแล้ว ดูปั๊มเบรกนะฮะ ปั๊มนะครับ ไม่ใช่ปั๊มนะครับ จานเดิมนะครับ โอ้โห โคตรคลาสสิกเลย สีแลมโบฮะ ใครสนใจนะครับ ทักได้เลย เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ ชุบโครเมียมให้ใหม่เลย สนใจ 28,500 บาทนะครับพี่น้อง 28,500 บาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ให้ฟังเสียงอีกรอบนึง ยังได้เลย มาฟังเสียงกันเลยฮะ เสียงโคตรเพราะเลยบอกเลยเสียงโคตรเพราะเลย ว้าว บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา รถบิ้วมาแล้วนะครับ คันนี้รถบิ้วมารถจัดสภาพมาแล้ว 28,500 บาทนะครับ ใครอยากได้วิกเตอร์เดิมๆ เอาไปไว้เก็บนะครับ หรือจะให้ทำตรงไหนเพิ่มเติมบอกได้เลย ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ รถจัดสภาพมาใหม่ แต่จอดนานไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยดีกว่า รักแท้แพ้แดดเขาว่าอย่างนั้น ฟังเสียงเลยนะฮะ เสียงเล้าแค่ไหน ว้าว สำหรับแดดคันนี้นะครับ เป็นรถบิ้วมาแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย สำหรับของแต่งก็พอมีนะ สวิงอาร์มอลูมิเนียม เปลี่ยนโช้คใหม่แล้ว หม้อน้ำมีเนียม ซี่ลวดใหม่ ยางใหม่ แผงคอ ระบบไฟใช้ได้ครบ ก้านคลัตช์ก้านเบรก ปั๊มบน ว้าว สนใจทักได้ คันนี้ราคา 19,500 บาทเท่านั้น 19,500 บาทเท่านั้น รถขี่ดีมากๆ ใครสนใจทักได้ เอกสารครบ ภาษีปี 67 นะครับ แดดภาษีปี 67 นะครับ รถจดทะเบียนปี 40 นี่ โอ้ สวยมาก แดดคันนี้ ว้าว สนใจทักได้เลยนะครับ สนใจทักได้เลย รถสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้ โอ้ยทำมาสวยมาก ดูฝั่งนี้นะครับ งานดีนะฮะ งานดีเลยแหละ แดดคันนี้ เร้าๆเลย บิดนิ่มๆเลย สติกเกอร์ 2T Motorbike ด้วยแหมสวยมาก เห็นแล้วอยากได้เลย เพราะว่าของตัวเองไม่มี <laughs> ไป คันต่อไปเลยดีกว่าพี่น้อง เพื่อไม่ให้การเสียเวลาโนวาเทน่ารถปี 42 โอ้โห ตัวนี้มันเป็นเทน่านิวนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เก็บสภาพมาแล้วด้วยนะครับ ว้าว ซี่ลวดใหม่ ล้อใหม่ ยางใหม่นะครับ ฟังเสียงเลยดีกว่า เดี๋ยวจะบอกว่าราคาเท่าไหร่ ระบบไฟใช้ได้ครบหมด รถโคตรเดิม เสียงโคตรเดิม สุดยอด ใหม่จริงๆคันนี้ใหม่จริงๆรถเดิมมากเดิมสุดๆระบบไฟใช้งานได้ครบหมด อุ้ยรถสวยมากฮะ รถโคตรเดิมเลยอ่ะแบบสภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้ใครสนใจนะครับ 13,500 บาท 13,500 บาทนะครับเทน่านิว สวยมากเครื่องดีด้วย โว้ว สุดๆเอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับ เอกสารครบภาษีขาดเกินแม่เจ้าสวยมากเลย สนใจนะครับ 13,500 บาทรถพร้อมใช้งานจริงๆสนใจทักมาด่วนๆรวมไปถึงใน ZR คันนี้ไม่ได้เอามาขายนะครับแต่ว่าเอามาจอดเรียงกันให้เห็นว่าวันนี้มีรถสีน้ำเงินอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คันด้วยกันโอ้โห สวยมากเลยครับโนวาแดดนะครับ 19,500 บาท เทน่า 13,500 บาท Rgv บ้าไปแล้ว 15,000 บาท 15,000 บาท โอ้ยจะเป็นลม ทำไมมันถูกกว่าแดดวะเนี่ย โอ้โหมันรถคือมันเป็นรถระดับตำนานเลยนะครับ Rgv คันนี้เนี่ย แล้วเครื่องนะครับอย่างที่ผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องโคตรดีเลยแต่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นชุดสีหรือว่าโครงขายตามสภาพส่วนวิกเตอร์คันนี้ อย่างที่บอกราคาไปนะครับ 18,500 บาท เอกสารครบภาษีขาดเกิน รถจัดสภาพมาแล้ว แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพราะผมจะเก็บงานให้ก่อนที่จะส่งมอบ สนใจคันไหนทักทายมาได้ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์วันๆนี่ ยุค 90 นะครับ ความสุขของคนยุค 90 เริ่มต้นที่นี่ ใครมีรถอยากจะขายทักทายมา ใครอยากจะซ่อม ใครอยากจะบิ้วทักทายมา คุยรายละเอียดกัน เพราะว่าเห็นไหมฮะ รถที่อยู่ข้างในนู่นก็รอทำอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องรอเพราะว่าทำเสร็จไปแล้ว รอส่งมอบอย่างเดียวอ่ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย พิกัดอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตบางแคกรุงเทพ สวัสดีครับ
ที่ วิดีโอ11